อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านครับ มาพบกันอีกแล้วกับต๊ะรถเครื่องเก่าครับ วันนี้มาชม ฮอนด้า Classic แนวคุณปู่นะครับ ราวๆรุ่น นู่นนะครับ ยุค แปดสิบ นู่นแหละครับ แต่ว่ายังคงสภาพ ความเป็นคลาสสิกไว้อยู่นะครับ เกือบจะครบถ้วนนะฮะ อันนี้ถามเจ้าของว่ารุ่นอะไรนะครับ ผมก็ไม่ค่อย ถนัดสักเท่าไหร่นะครับ ผมยังวัยรุ่นอยู่นะครับ ก็เลย ถามเขาว่ารุ่นอะไร เขาบอกเป็นรุ่นถังแยกนะครับ ถังแยก ซี หกห้า นะครับ เขาบอก แต่เขาวางเครื่องใหม่แล้วเป็นเครื่อง Honda Dream แล้วนะครับ สี่เกียร์นะครับ ล้อเปลี่ยน เป็นขอบอลูซี่ใหม่ดุมใหม่ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะ โช้คใหม่ โซ่สเตอร์ใหม่ นะครับ เนี่ยฮะ ท่อ เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ ก็เป็นเครื่องของ Honda Dream ร้อย โครงสร้างเป็นของ ซี หกห้า นะครับ เขาบอก ซี หกห้า คลาสสิกรุ่นพ่อรุ่นปู่เลยนะครับ เล่มไม่ต้องพูดถึงนะฮะ หายไปกับคุณปู่แล้วนะครับ แต่ทำสัญญาซื้อขายให้นะครับ ส่งได้ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ส่งได้หมดนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เดี๋ยวนะฮะ ลองฟังเสียงเครื่องดูครับ ไฟหน้าออกนะครับ หลวมนิดหน่อย เดี๋ยวขันน็อตให้นะครับ อ่า นี่นะฮะ ไฟหน้าไฟท้ายออกนะครับ เครื่องดีนะครับ อ่ะลืมปิดกุญแจตรงนี้ อ่า นี่นะครับ แนวคลาสสิก ใครชอบก็ติดต่อมาเลยครับ ราคา แปดพัน บาทครับ สนใจติดต่อมาเลยครับ คันนี้ แปดพัน บาท เอาไปขี่เท่ๆไปเลยฮะ แถมกระจกให้หนึ่งข้างนะฮะ <laughs> อีกข้างหาย ตีตะกร้าหน้าให้ ตะแกรงหลังให้ อ่ะ ขี่เท่ๆ กินลมชมวิวได้ครับ คันนี้ แปดพัน บาทนะครับ ก็รถหายากแล้วนะครับ ก็ขายถูกกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ ซื้อมาก็สูงแล้วนะครับ รุ่นหายากนะครับ รถอยู่เชียงรายนะครับ ส่งได้ทั่วไทย แปดพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อมาเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กับต๊ะรถเครื่องเก่า ท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวไหนนั้น อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามไว้เลย สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ